ใกล้สอบ แฮ่งงานหลาย เนี่ย เฮ็ดหยังเลย หัดแบ่งเวลามันถูกนี่ติ คันถามยามเล่นอยู่เพิ่นว่าจะว่างว่าง คาบว่างคาบว่างเพิ่นว่า ว่างย้านแต่หมู่ได้เลื่อนเล่นเลื่อนเจ้าของบ่อยากส่งงาน หาหม้องสิกรอกคะแนนให้ก็บ่มีอยู่ จัดการเวลาเจ้าของมันดีแหน่ติ บัดถ้าได้เป็นผู้จัดการ ผู้จัดการมันหมายถึงจัดการหลายคนหลาย อย่าง ผู้จัดการในที่นี้จัดการเจ้าของเนี่ยผู้จัดการเจ้าของลองจัดการเจ้าของมันกันนะ จัดการการบริหารเวลาอันเดียวกันเบิด การบริหารตนเองการบริหารเวลา บริหารเวลาก็คือบริหารเจ้าของนี่ละ เช้ามาเฮ็ดหยังบ่ายมาเฮ็ดหยัง แลงมาเฮ็ดหยัง บริหารเวลาเจ้าของ จัดการเจ้าของ อย่าคิดอยากไปเฮ็ดจัดการผู้นั้นผู้นี้อย่าคิดอยากไปบริหารผู้นั้นผู้นี้ บริหารเจ้าของลองเบิ่งแล้วก็ให้คะแนนเจ้าของลองเบิ่ง สิกล้าจ้างเจ้าของหลายปานใด อยากไปเป็นผู้จัดการหม้องหั้นหม้องนี้ เป็นผู้บริหารหม้องหั้นหม้องนี้ คันแม่นเจ้าของจ้างเจ้าของสิกล้าจ้างหลายปานใดเฮ็ดงานส่ำเนี่ย ประเมินเจ้าของเบิ่ง มาโรงเรียนแต่ละมื้อขอเงินมาโรงเรียนเนี่ยไปแต่ได้หลายปานใดเฮ็ดโตส่ำเนี่ยกล้าขอพ่อแม่มาหลายปานใด สมเงินเขาบ่ว่าซั่น ไปรับจ้างดำนามามื้อละสองร้อย ให้ลูกไปเที่ยว มื้อละสองร้อยก็เบิด พ่อแม่ไปรับจ้างดำนามาไปรับจ้างเฮ็ด งานรับจ้างมาให้ เป็นตาขอได้หลายปานใดเฮาอั่น มันยังทันได้หาเป็นแนวให้เขาให้หาให้หาความรู้บ่ให้หาเงิน เราก็ต้องหาให้มันเต็มที่เรา ใช้เวลาให้มันเต็มที่บริหารเวลาให้มันเต็ม จัดการเจ้าของให้มันเต็ม หาปองสิลงคะแนนให้ก็บ่ได้ แม่นบ่โปม บ้านดงดิบ ว่างหลายกว่าหมู่ เสียชื่อบ้าน ผู้ชาย ว่างหลายกว่าหมู่ ผู้หญิงใครแน่มสามทับสองก็ว่างหลายกว่าหมู่ หลายในทางบวกบ่ทา โอ้หลายในทางลบบ่ทาหลายในทางบวกใครเนี่ย หลายในทางลบได้แล้วนี่หาหม่องสิให้คะแนนบ่มี ว่างไปเบิด ไล่มาตั้งแต่มหกมห้า ใครแน่บ่มีมสี่บ้านดงดิบมสามนี่เพียบมสองมหนึ่งมหนึ่งใครแน่บ่ทันได้เด่นปานใด หาตัวชิงกันยากอยู่ช่วงเนี่ยมสามกับมสองนี่หาผู้เปรียบบ่ทัน ไว้ผู้ใดมาท้าชิงได้ จัดการเจ้าของได้ติ เฮ็ดแนวเขาเจ้าให้เฮ็ดนั่นละ อันแนวเขาบ่ให้เฮ็ดจะสู้อยากเฮ็ดหลาย อาทิตย์เดียวเบิดแล้ว งานการต่างๆก็พักไว้ก่อน ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือจักคราวแหน่จักนิดนึง อย่าประมาทครูหลาย ครูจบปริญญามาเด้บ่แม่นว่ามานั่งเลี้ยงควายแล้วมาคิดว่าสิมาสอนเอา มาออกข้อสอบเนี่ย เห็นว่าครูก็มีความรู้จักหน่อยอยู่ พอสิวัดเด็กน้อยได้อยู่อย่าประมาทครูหลาย หลับตากาไปก็ถูกแล้วเว้ยว่าซั่นมันคือประมาทครูโพด ใส่ความสามารถจักหน่อยเนี่ย จักนิดนึงก็ยังดี มันต้องใส่หลายก็ได้คันมันบ่ได้ใส่อีหลีก็ได้ มีว่าความสามารถเจ้าของคิดอยากใส่บ่ งัดออกมา อย่ามันคมในฝักหลาย ความรู้มันแน่นหลายงัดออกมา กึ่งออกมามาสอบ มาทดสอบมาอ่าน เท่านั้นมันก็สอบได้เท่านั้นตัว ข้อสอบก็บ่ยากบ่หยัง พากันจมแต่ยากยาก ยากบ่พากันอ่าน สู้เอากัดแข้วใส่เบิ่งกันน่ะ ตั้งใจใส่เบิ่งกันน่ะเดี๋ยวนี้ มีแนวเดียวนี่ละปลูก ความเชื่อมั่นลงไปในการศึกษาเฮา ความสิพาเจริญในชีวิตเจ้าของ การศึกษาการพัฒนาตนเอง ดีกว่าหาเลาะนำบ้าน ไปเตรียมเข้าห้อง